สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องเอกก็จะอัปเดตกระเป๋าหนังจระเข้ทรงถุงกระดาษบริเวณหัวกะโหลกจระเข้สายพันธุ์ไทยสยาม แล้วก็เป็นงานจระเข้ฟอกนิ่มนะคะพี่ๆคะรุ่นนี้ก็สวยแล้วก็เรียบหรูดูดีมากและที่สำคัญนะคะ ราคาจากน้องเอกก็เป็นราคาสุดแสนพิเศษแล้วงานของน้องเอกก็เป็นงานคุณภาพระดับส่งออกด้วยค่ะ เริ่มต้นที่สีน้ำตาลทองค่ะ พี่ๆค่ะเดี๋ยวน้องเอกจะให้ขนาดแล้วก็ราคาก่อนนะคะ ใบนี้ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ 11.5 นิ้ว ส่วนสูงจะอยู่ที่ 9.5 นิ้ว ความหนาด้านข้าง 5 นิ้ว งานคุณภาพหลักหมื่นอยู่แล้วค่ะจระเข้1ตัว อายุประมาณ5 ปีไม่น่าจะได้นะ 11.5 นิ้วเนี่ยเป็นว่าขั้นต่ำต้องมี 5 ปีนะคะ ขั้นต่ำต้องมี 5 ปีกว่าจะได้กระเป๋าใบนี้ 1 ใบ ไม่ต้องพูดถึงค่าเลี้ยงดู 5 ปี ปีละ 1,000 เลี้ยงไม่ได้แน่นอนนะคะ <laughs> พี่ๆค่ะ นี่จึงเป็นกระเป๋าที่มีต้นทุนในการผลิตสูงที่สุดในโลก น้องเอกก็ย้ำอยู่แล้ว ย้ำตลอดอยู่แล้วนะคะพี่ๆค่ะ เพราะว่ามันแตกต่างจากวัตถุดิบอื่นๆ ใช่ไหมคะ น้องเอ๋จัดให้กับพี่ๆในราคาพิเศษเพียง 7,500 บาทเท่านั้น จริงๆแล้วถ้าเราเลี้ยงจระเข้1ตัวเกินระยะเวลา 5 ปีนะคะ ต้นทุนค่าอาหารเนี่ยเกินหลักหมื่นแน่นอนค่ะ เกินหลักหมื่นแน่นอน และกระเป๋าจระเข้ทั่วโลก พี่ๆก็จะเห็นว่ามีราคาหลายหมื่นบาทต่อใบ เห็นไหมคะ นี่คือราคามาตรฐาน แต่น้องเอกก็จัดให้กับพี่ๆพิเศษ 7,500 บาทเท่านั้น สีน้ำตาลทอง คัดมาอย่างดีพี่ๆค่ะ คัดมาอย่างดี คัดมาอย่างสวย พี่ๆดูด้านในค่ะ ด้านในก็ผลิตจากหนังวัวแท้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานจระเข้ฟอกนิ่ม ผิวสัมผัสก็คือนุ่ม น้องเอ๋ไม่ได้ขยำกระเป๋าให้พี่ดูแบบนี้ทุกใบนะคะ แต่ถ้าเป็นงานจระเข้ฟอกนิ่มเนี่ยอยากให้เห็นว่าหนังคุณภาพ เป็นหนังคุณภาพมาก สวยหรูดูดีมาก ผิวสัมผัสนุ่มละมุนโอ้ย จะเอาขั้นตอนไหนล่ะคะ พิถีพิถันให้ทุกขั้นตอนเลยค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะน้องเอ๋ให้ชมเป็น สีน้ำตาลช็อกโกแลต รุ่นเนี้ยอะให้ดูว่าเวลาเราสะพายออกมานะคะ มองจากทางด้านหน้า ก็เรียบหรูและดูดี มองด้านข้าง คือกระเป๋ารุ่นนี้พี่ๆค่ะ เป็นกระเป๋าที่แบรนด์เนมอะที่น้องเอ๋ไปดูอะทุกแบรนด์ดังๆเลยนะเขาจะผลิตทรงนี้ เขาจะผลิตทรงนี้ เพราะว่าทรงนี้เป็นทรงที่ อยู่กับเสื้อผ้า แบบไหนก็สวย อยู่กับผู้หญิงคนไหนก็สวยนะคะเขาก็จะผลิตแตกต่างกันไปนิดนึงแบบถุงกระดาษเล็กหน่อยใหญ่หน่อยผืนผ้าหรือทรงตั้งอ่ะคือทรงถุงกระดาษเป็นทรงที่ได้รับความนิยม แล้วถ้าเป็นถุงกระดาษจระเข้ล่ะคะ วัตถุดิบของเราก็เวอร์วังอลังการมากเลยเนาะ <laughs> คือแพงกว่าชาวบ้านเอาดีๆต้นทุนนะหมายถึงต้นทุนเราอะแพงกว่าชาวบ้านเขาเลยอะ น้องเอ๋ชอบทำงานยากนะลงทุนสูงแล้วก็ได้กำไรน้อยเนี่ยเป็นอะไรที่แบบคนทั่วไปไม่ทำนะคะแต่น้องเอ๋ก็ทำให้เพราะน้องเอ๋รักลูกค้าเวลาลูกค้ารับของแล้วแบบ อ๋อยน้องเอ๋กระเป๋าสวยจังเลยค่ะ happy จังเลยค่ะเวลาพี่ๆเอาไปถืออวดถือโชว์ถือออกงานตามสถานที่ต่างๆนะคะ น้องเอ๋ดีใจมากนะคะถ้าไปเที่ยวแล้วถ่ายรูปก็อย่าลืมส่งมาให้น้องเอ๋ด้วยถือว่าเป็นการขอร้องนะคะ <laughs> เห็นน้องเอ๋ชอบอวดรีวิวเห็นไหมคะเราไม่อวดยังไงล่ะคะก็รีวิวน้องเอ๋สวยลูกค้าน้องเอ๋ก็สวยใช่ไหมคะขอบคุณสำหรับทุกๆรีวิวที่ส่งมาให้น้องเอ๋นะคะดูด้านในค่ะโอ้ยสวยเลิศอ่ะพี่ๆค่ะสวยเลิศมาก สีน้ำตาลช็อกโกแลต ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะก็จะเป็นสีเขียวมรกตค่ะ อ่ะเราก็จะใช้งานแบบถือให้พี่ๆดูบ้างนะคะก็คือรุ่นนี้สะพายสวยถือสวย ถืออีท่าไหนก็สวยละค่ะ ไปเที่ยวเดินเก๋ๆชิวๆเลิศค่ะเดินห้างค่ะใส่กระเป๋าตังยาวได้กว้าง 11.5 นิ้วก็เป็นไซส์แบบ กลางๆค่อนข้างใหญ่ ก็ใส่ของได้แบบ เป็นไซส์ที่แบบ รองรับการใช้งานของสาวๆได้สบายนะคะ มาดูใกล้ๆคือน้องเอ๋อยากจะบอกว่าพี่ๆค่ะ ดูนะดูความสวยนี่หัวกะโหลกนี่ตัวนะคะ1ตัวทำได้แค่1ใบใช้จุด center และน้องเอ๋ก็จะเลือก จระเข้ที่ผิวหนังสวยเกรด A ก็คือไม่มีแผลลึกไม่มีแผลยาวโอเคพี่ๆค่ะเราจะเลือกกระเป๋าจระเข้ให้ได้สวยถือไปไหนมาไหนแล้วใครมาจับก็แบบเฮ้ยงานดีงานคุณภาพผิวหนังแบบดีเป็นจระเข้คัดสวยๆมาอย่างเงี้ยคืองานน้องเอ๋เนี่ยพี่ๆถือไปจะไม่มีใครกล้าบอกเลยว่าโอ๊ยมีแผลมีรอยต่อสู้เป็นจระเข้เกรดไหนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีค่ะมีแต่คนถามว่าซื้อมากี่หมื่นซื้อมากี่แสนลูกค้าถึงได้ซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะว่าประทับใจกับผลลัพธ์ค่ะ ลูกค้าประทับใจกับผลลัพธ์ผลลัพธ์ก็คือสวยหรูดูดีค่ะโดดเด่นด้วยดูสวยดูรวยดูปังนะคะเพราะว่าจระเข้อะทั่วโลกก็ แพงยังไงก็แพงอยู่วันยังค่ำนะคะก็มีแต่ในประเทศไทยเท่านั้นที่ราคาถูกที่สุดไปต่อกันที่สีต่อไปจะเป็นสีเขียว olive ใบนี้เป็นเขียวมรกตนะคะใบนี้เป็นเขียว olive ก็สวยทั้งคู่ค่ะอ่ะถือให้ดู หรูหราและดูดีมากถ้าเกิดว่า ถือไปเดินผ่านไปนี่เท้าแบบเปรียบเสมือนลอยมาใครเห็นก็จะมองตามอย่างแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะคนที่เห็นมองตามทุกคนเพราะหัวจระเข้ชัดขนาดนี้ กระดูกจระเข้ชัดขนาดจะไม่มองตามยังไงไหวล่ะคะพี่ๆค่ะก็ต้องตั้งใจทำให้พี่ๆสุดฝีมืองานฟอกแบบคุณภาพแบบคือดีคือเลิศคือปังคือสวยคืออลังการอะทำให้แบบว่า ทุกความสวยของจระเข้อะมันมีอะไรบ้างผิวหนังสวยผิวสัมผัสดี center ดี ทุกข้อที่จะต้องสวยน้องเอ๋ทำให้หมดนะคะทำให้หมดรวมไปถึง หลายๆขั้นตอนที่พี่ๆมองไม่เห็นนะเราก็ทำให้ซึ่งพี่ๆมองไม่เห็นแต่พี่ๆสัมผัสได้ถ้าผิวสัมผัสแล้วนุ่มขนาดนี้พี่ๆก็ต้องรู้เลยว่าเราทำงานยังไง โอเคไหมคะถ้าสนใจทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยค่ะขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องเอ๋ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ